สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานล่วงหน้า อัปเดตโพสต์ อัปเดตข้อความค่ะ น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์คิวงานล่วงหน้านะคะว่า วันพรุ่งนี้มีงานร้องเพลงงานสมโภช 200 ปี วัดบำเพ็ญเหนือ มีนบุรี กทม. แม่แม่ FC อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆ นะคะ แอดก็ได้อัปเดตคิวงานล่วงหน้ากันแม่แม่ลืมค่ะ น้องลีโอขึ้นเวทีประมาณ 2 ทุ่ม มีเวลาเชิญชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์ค่ะ จะได้มี FC เดินทางมาให้กำลังใจน้องลีโอกันเยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะดีมาก มาต่อข้อความโพสต์ของลูกชายกันบ้างค่ะ ลูกชายโพสต์ว่าคิดบวกไม่ได้เป็นการหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา แต่สอนให้เรามีสุขได้ภายใต้ปัญหาที่มีอยู่ เป็นอีกหนึ่งคำคมที่เฉียบมาก สอนและเตือนสติให้เราได้ดีมากๆ มาดูข้อความโพสต์ของแม่เพนกันบ้างค่ะ ผู้ชายคนนี้ไม่มีฤทธิ์เดชที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ไม่ต้องเสกเวทมนต์อะไรแล้วค่ะ ลูกลีโอเป็นคนหล่อน่ารัก นิสัยดีแค่นี้ก็กินขาดแล้วค่ะ วันนี้มาในชุดหล่อน่ารัก แถมใส่แว่นดูเท่ หล่อขนาดนี้ใครเห็นใครก็รักค่ะ มีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอ ไมค์หมดหนี้ แม่เพน แม่น้องลีโอ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ